สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าชื่อกันนะครับ今天我们要学的内容是汉语时态สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือกาลของภาษาจีนครับ汉语时态一共有五种กาลในภาษาจีนมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ห้าประเภท ได้แก่完成态การเสร็จสิ้น变化态การกำลังจะเกิดขึ้น持续态การดำเนินต่อเนื่อง进行态การกำลังดำเนินอยู่经历态การเคยผ่านประสบการณ์ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ持续态การดำเนินต่อเนื่องนะครับ ถ้านักเรียนเตรียมตัวพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ持续态การดำเนินต่อเนื่อง持续态用动词接着表示动作或状态的持续สำหรับ持续态หรือการดำเนินต่อเนื่องในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้โครงสร้างคำกริยาบวกคำว่าเจอ แสดงการดำเนินต่อเนื่องของกริยาหรือสภาพการต่างๆนะครับ เช่น坐着นั่งอยู่看着มองอยู่走着เดินอยู่吃着กินอยู่洗着ล้างอยู่说着พูดอยู่写着เขียนอยู่坐着ทำอยู่躺着นอนอยู่站着ยืนอยู่喝着ดื่มอยู่想着คิดอยู่ เป็นต้นนะครับ持续态的否定形式为没或没有接动词接着สำหรับโครงสร้างประโยคปฏิเสธของการดำเนินต่อเนื่องในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้เหมยหรือว่า没有บวกคำกริยาและบวกคำว่าเจอนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ没有坐着ไม่ได้นั่งอยู่没有看着ไม่ได้ดูอยู่没有走着ไม่ได้เดินอยู่没有吃着ไม่ได้กินอยู่没有洗着ไม่ได้ล้างอยู่没有说着ไม่ได้พูดอยู่没有写着ไม่ได้เขียนอยู่没有坐着ไม่ได้ทำอยู่没有躺着ไม่ได้นอนอยู่ เป็นต้นนะครับ接下来我们来看例句吧ลำดับต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ墙上挂着照片墙上挂着照片บนกำแพงแขวนรูปภาพอยู่ 桌子上放着花，花旁边放着两本书。桌子上放着花，花旁边放着两本书。บนโต๊ะวางดอกไม้ไว้ ข้างๆดอกไม้วางหนังสือไว้สองเล่ม他洗着衣服他洗着衣服เขาซักผ้าอยู่书上没有写着他的名字书上没有写着他的名字บนหนังสือไม่ได้เขียนชื่อของเขาเอาไว้持续态各句式比较ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบการดำเนินต่อเนื่องในภาษาจีนในรูปแบบประโยคต่างๆกันนะครับ肯定句ประโยคยืนยัน墙上挂着照片墙上挂着照片บนกำแพงแขวนรูปอยู่否定句ประโยคปฏิเสธ墙上没挂着照片墙上没挂着照片บนกำแพงไม่ได้แขวนรูปอยู่疑问句ประโยคคำถาม墙上有挂着照片吗墙上有挂着照片吗บนกำแพงแขวนรูปภาพไว้ไหม墙上挂着照片没有墙上挂着照片没有บนกำแพงแขวนรูปไว้หรือไม่墙上有没有挂着照片墙上有没有挂着照片บนกำแพงได้แขวนรูปเอาไว้ไหม好了，这就是我们今天要讲的内容。เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ หรือในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้จางเหล่าชื่อต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ